ญาต ประเด็นของ S1mon ใช่ไหมเนี่ย ทั้งสี่คนแถลงนะคังคังเขาบอกว่ามันไม่ยากนะที่คุณจะพูดว่า อะไรยังไงบ้าง ระหว่างซ้อม แต่ในขณะเดียวกันพอเป็นใน stream เนี่ยคุณกลับเปลี่ยนไปคนละคนนะ ถ้าคุณพยายามจะเป็นผู้เล่นที่ห้าของทีมในแบบที่คุณไม่พยายามที่จะพูดเหมือนตอนที่คุณ stream อยู่เนี่ย เนี่ย ก็ไม่รู้จะทำไงนะเพราะว่าเราไม่ได้อยากให้คุณออกจากทีมเนี่ย ก็ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้คุณเป็นอะไรไปแล้วนะ เนี่ย คุณเป็นคนที่พยายามจะพูดเองไม่ใช่หรอว่าเนี่ย พวกเราเนี่ยพยายามที่จะตัดคุณออกพยายามพูดแบบนี้ใน stream ไม่ใช่เหรอ แต่เนี่ยทำไมคุณไม่พูดเรื่องแบบนี้กับพวกเราล่ะ ในซ้อมเนี่ยทำไมคุณไม่พูดไม่คุยอะไรแบบนี้นะ เกมเจอ จี ทู ได้ไหมนะ หลังจากเกมนั้นเนี่ยทุกคนพยายามที่จะเข้าหาคุณนะ แล้วก็ เนี่ยหลังจากเกมนั้นคุณ กลับพยายามที่จะมาบ่นทุกคนว่าเนี่ย ว่าคุณไม่สามารถโฟกัสเกมได้ในระหว่างเล่นอะไรพวกนี้อยู่เนี่ย ค้างๆนะคือแบบพยายามที่จะนู่นนั่นนี่นะ พยายามที่จะปลอบนะ เนี่ย มีอะไรบอกสิว่าแบบอ่ะโฟกัสเล่นไม่ได้นะ เพราะนอกจากนั้นคือเราไม่ได้สนใจอะไรหรอกเราสนใจแค่ว่าเนี่ย คุณจะเป็นยังไงแต่เราไม่สามารถทำได้แบบนี้ตลอดกับคุณใช่ไหมล่ะอะไรแบบนี้เป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบ มันไม่มีใครจะมาตามเอาใจคุณได้ตลอดแบบนี้นะคุณต้องการให้คนตามใจตามเอาใจคุณได้ตลอดเหรออะไรแบบนี้ เนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยพยายามที่จะร่วมทางไปด้วยกันจนกระทั่งเลิกเล่นแล้วนะเว้ย แต่ณตอนเนี้ยคือต้องคิดอีกอย่างนึงแล้วว่าเนี่ย mindset ที่ว่าเราอยากที่จะชนะทุกแชมป์ต่อไปเรื่อยๆโดยที่ห้าคนเราเนี่ยยังอยู่กันครบเนี่ยสงสัยผมต้องเปลี่ยนความคิดเรื่องนี้เขาบอกนะ อ่ะอยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ที่คุณเคยพูดกับผมก่อนหน้านี้แล้วผมจะพูดกับคุณกลับบ้างนะเนี่ยมีผู้เล่นเพียบเลยนะเนี่ย แต่จะมีผู้เล่นเนี่ย มีผู้เล่นดีๆเพียบแต่จะมีผู้เล่นที่คว้าโอกาสได้ดีเท่านั้นแหละที่สามารถที่จะไปต่อได้บ้างเนี่ยมี ผู้เล่นในวัยประมาณยี่สิบเนี่ยที่ เนี่ยตายออกจากซีนไปแล้วมานั่งเสียใจ ตลอดทั้งชีวิตของเขาในการแข่งบ้างอืม โนวาดี้ก็บอกว่าอ่ะ แฟนต้องการให้สังกัดพยายามที่จะมาอธิบายเรื่องนี้นะ แต่สังกัดพยายามที่จะทิ้งประเด็นในเรื่องนี้เพราะเขาต้องการที่จะปกป้องประเด็นเรื่องนี้กับผู้เล่นนะทุกๆฝ่าย แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือ ความพยายามที่เราไม่ต้องการที่จะให้มีการ โจมตีผู้เล่นออกสู่สาธารณะอะไรแบบเนี้ยคือแบบ ยังคิดอยู่ว่าเราสามารถที่จะพัฒนากันได้เนี่ยมัน เนี่ย คือได้เปลี่ยนไปสู่ จุดที่ว่าเนี่ย เราต้องออกมาพูดอะไรสู่สาธารณะบ้างนะ แต่ในตอนเนี้ยคือเห็นเลยว่ามีความพยายามที่จะใช้แฟนคลับนะ เป็นอาวุธเข้าโจมตีพวกเราอะไรแบบนั้นโจมตีในเรื่องของการจัดการของสังกัดนะสรุปง่ายๆก็คือเนี่ย Nobody ก็พูดไปอารมณ์ประมาณที่ก่อนหน้านี้ไม่แถลงเพราะว่าอ่า สังกัดเนี่ยต้องการที่จะ move on จากประเด็นนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีการแบบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายจากแฟนๆว่าแบบเอ้ยไอ้นี่ทำแบบนี้ทำไมเอ้ยแบบนี้ทำแบบนี้ทำไมอะไรแบบเนี้ยมีการพยายามหาแพ้กันในประเด็นแบบนี้ นะแต่ท้ายสุดแล้วคือทำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ทุกๆคนในสังกัดนะค่อนข้างที่จะผิดหวังหลังจากกลับมาจากมาสเตอร์กรุงเทพ นะ แต่คุณเนี่ยกลับจำอะไรไม่ได้เลยหรือยังไงกับสิ่งที่คุณพูดระหว่างเกมเนี่ยนะและระหว่างซ้อมทุกครั้งที่คุณ เนี่ย ได้ลงเล่นเนี่ย คุณพยายามที่จะพูดเสมอว่าเนี่ย จะเล่นยังไงนะ จะทำยังไงแต่ในระหว่างที่เรารีวิว map กันเนี่ยนะคุณกลับไม่พูดอะไรเลยคุณถามมาตลอดนะ คุณไม่มีไอเดียในการเล่นนะ แล้วก็ เนี่ย ไม่มีการพูดคุยกับเพื่อนแล้วก็โค้ชเลยนะ โอเคแหละว่าย้อนกลับไปตอนแชมเปี้ยนนะที่โซเนี่ย คือไม่ต้องสงสัยแล้วว่า performance ของคุณในการส่งของดีแหละแต่เนี่ย แต่นอกจากนั้นเลยคือเราเห็นอะไรจากคุณบ้างนะ คือทุกๆคนในสังกัดนี้นะ อยู่ในเส้นทางในการทำทีมแบบนี้มาสองปีแล้วนะเนี่ยสองปีเลยนะเว้ยนะ และในตอนเนี้ยสังกัดของเราเหมือนกำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆนะเนี่ยทุกๆคนในสังกัดเนี่ยทำงานอย่างหนักเลยนะ เนี่ยมันโอเคแหละที่แบบเนี่ย ที่คุณยังมีในเรื่องของ เกราะกำบังจากตอนแชมเปี้ยนมานี้อยู่นะแต่คุณต้องไม่ลืมได้ว่าตอนคิกออฟกับ ผลงานในกรุงเทพเนี่ยนะ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะเอามาเป็นข้อวิจารณ์ได้เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้เนี่ย นะ ถ้าเนี่ยข้อมูลจากคุณเนี่ยหรือว่าเอ่อ stat จากคุณเนี่ยมันแย่อะไรแบบเนี้ยนะ คุณพูดว่าคุณไม่อยากเล่นนะ แล้วก็ คิดเสมอว่าเขาอยากที่จะหาคนมาแทนเนี่ยเนี่ยคุณคิดแบบนี้มาตลอดใช่ไหมคือต้องบอกก่อนนะว่าเนี่ยไม่มีใครที่อยากเอาคุณออกหรอกนะเราพยายามที่จะพูดคุณคุยกับคุณตลอดนะและถ้าคุณพยายามที่จะทำงานหนักต่อไปเนี่ย ชัดเจนเลยว่ายังไงคุณก็ได้เล่นนะ แต่พอวันแรกปุ๊บที่คุณโดน demote demote คือแบบโดนเอาออกจากทีมหลักเนี้ยนะ เนี่ยคุณกลับถามว่าอ้าวไม่ต้องไปทำงานแล้วนี่นะพรุ่งเนี้ย คือ ไม่ต้องมาโฟกัสตรงนี้แล้วใช่ไหมนะในขณะที่คนอื่นซ้อมอย่างเงี้ยนะ คุณก็เล่นโทรศัพท์ของคุณไป ไม่ได้พยายามสนใจอะไรกันในทีมอีกต่อไปแล้วนะและไม่ได้พยายามจะคุยกับคนในทีมไปเลยคุณตัดสัมพันธ์ตรงนี้ไปนะเนี่ย คุณไม่ได้พยายามที่จะมีพื้นที่ในทีมตรงนี้เลยด้วยซ้ำนะ คุณเนี่ยยอมแพ้ตรงจุดนี้ไปเองซึ่งมันทำให้สถานการณ์ในวันนี้เป็นแบบนี้ อ่ะ smoggy บ้างนะอย่างแรกเลยเนี่ย คือผมค่อนข้างสงสัยในสิ่งที่คุณพูดกับซูขออนุญาตนะซูคือคนไหนวะ ซู เอ่อ nobody เนาะซูเนี่ย เพราะว่าชื่อจริงเขาหวังเฉินซูเออ อย่างแรกเลยเนี่ย ผมสงสัยว่าทำไมคุณไปพูดกับซูคือ nobody แล้วก็ผมกับนั้นที่แบบเราไม่ได้ซ้อมในเรื่องของการ warm up อะไรแบบนี้ คือเรามีวิธีในการ warm up ที่ต่างกันไปนะเว้ยตั้งแต่เรากลับมาจากกรุงเทพเนี่ย nobody แล้วก็ผมเนี่ย พยายามที่จะฝึกซ้อม แบบที่อ่าวิว เออลืมไป คิว คิว นะพยายามฝึกซ้อมในแบบที่ คิว คิว เป็นนะ ไม่ว่า คิว คิว จะซ้อมแบบไหนเราก็พยายามที่จะซ้อมแบบเขานะ ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้พยายามที่จะมาซ้อมอะไรนอกเวลาการซ้อมได้ซ้ำนะ แม้แต่การซ้อมเล็กๆน้อยๆหรือว่าพยายามที่จะมาเพิ่ม stat ในการเล่นเนี่ย แต่หลังจาก ฟอร์มการเล่นของชิชูใน กรุงเทพเนี่ยทำให้พวกเรารู้สึกว่าเอ้ยบางทีเราอาจจะคิดผิดในตรงนี้นะเพราะงั้นแล้วเราพยายามที่จะเพิ่มอะไรในเรื่องของการเล่น skill การเล่นให้กับตัวเรานะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นและอย่างที่สองเลยคือ อ่า เราไม่จำเป็นต้องซ้อมในเรื่องของการ warm up การยิงตลอดนะ เพราะว่า nobody เนี่ย ต้องดูในเรื่องของแผนทุกๆวันเลย แล้วเขาทำหน้าที่ตาม job ของ ไอ จี แอล ที่ควรเป็นได้แทบจะหมดจดแล้วนะ ผมเองก็พยายามที่จะดูในเรื่องของ VOD Review เพื่อที่จะ พัฒนาในเรื่องของมุมมองการมองเกมของผมด้วย ผมไม่ได้อยากที่จะมานั่ง warm up ด้วยการที่ เล่นพวกแบบจังหวะ warm aiming อย่างเดียวนะ เพราะถ้าทำแค่การซ้อมแบบนั้นคือมันก็ไม่ค่อยมีความหมายอะไรหรอกนะ อย่างที่สองเลยคืออ่า เมื่อคุณเข้ามา EDG ครั้งแรกเนี่ยเนี่ย อ่าคุณต้องรู้ตัวนะว่าตอนนั้นที่คังคังเนี่ยพยายามปฏิบัติตัวกับคุณและทุกๆคนพยายามที่จะปฏิบัติตัวกับคุณเนี่ยมันเป็นยังไงในตอนนั้นและในตอนนี้นะ เนี่ย ทุกๆครั้งที่คังคังพยายามที่จะพูดคุยกับคุณเนี่ยมันกลายเป็น one way one way คือแบบคังคังพูดอยู่คนเดียวอะไรแบบนั้นนะ เนี่ยแล้วคุณก็ไม่พยายามที่จะโต้ตอบกับเพื่อนเลยโดยปกติแล้วเนี่ยคือพอเราจบในเรื่องของการซ้อมแล้วก็เตรียมที่จะ stream เนี่ยคือ มีแค่อย่างเดียวที่เราโฟกัสกันเท่านั้นคือพยายามที่จะเล่นด้วยกันนะ เคยที่จะมาถามเพื่อนบ้างหรือเปล่าที่แบบอยากจะเล่น rank ด้วยกันเนี่ยอ๋อแล้วก็ ผมเนี่ยเป็นคน ที่แบบจะเป็นคนแรกๆเลยที่พยายามจะพูดเรื่องแบบนี้กับคุณตลอดเลยนะแต่คุณเนี่ยเคยถามเรื่องแบบนี้กับผมบ้างหรือเปล่าหลังจากที่คุณโดนเปลี่ยนออกเนี่ยคือ คุณก็พยายามที่จะตัดโฟกัสจากในห้องซ้อมไปเลยไม่คุยกับใครเลยเนี่ย อ่า ถ้ามันเป็นฝั่งเราที่ ไม่ได้พยายามที่จะพูดคุยอะไรกับคุณเนี่ยอ๋อโอเคคุณไม่ต้องพูดอะไรก็ได้กับพวกเราแต่ ทุกๆครั้งที่ คุณขึ้นไลฟ์ปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนคุณเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยวะเนี่ยมันไม่มันไม่เป็นพฤติกรรมที่แปลกไปหน่อยเหรอนะ เนี่ย แล้วในตอนนี้เนี่ยคุณพยายามที่จะแบบให้ info อะไรต่างๆเนี่ยปล่อยในเรื่องของ สถานการณ์อะไรต่างๆออก stream ไปเนี่ยเนี่ย แล้วก็แฟนๆก็ไปจับในประเด็นแบบนี้นะ มีมากขึ้นเนี่ยคุณก็ยังไม่หยุดอะไรต่างๆเนี่ย พยายามที่จะปล่อยให้แฟนๆก่อประเด็นแบบนี้อีกเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้พวกเราเนี่ยโดนโจมตี ทุกๆคนเปลี่ยนกันได้ แล้วผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเอง เร็วขึ้นหลังจากที่ชนะแชมเปี้ยนที่โซลนะแต่คุณเนี่ย คิดว่าพวกเราเนี่ย อืม ควรที่จะเป็นแบบเดิมไม่พยายามที่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นกว่านี้เหรออะไรแบบนี้ ใช่ใช่ในเว่ยโป๋ครับ S1mon มาจากไหนนะตอนแรกมีประวัติแข่งมานานยังมาจาก scene ไต้หวันครับเขาเคยแข่งกับคนไต้หวันตอนนี้ที่เข้ามาในฟันพัดคือ เอ็กซ์ ไอ ไอ อะนะ อ่ะทีนี้คือ คิว คิว บ้างนะ โอ้ยเปิดเปิดประโยคมาก็แบบเนี่ยแสบแล้วนะ เวลาเราทำงานจริงจังเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบเด็กสมัครเล่นนะเว้ยนะ และผลลัพธ์ที่ออกมาไม่ว่าจะแชมป์ไม่ว่าจะการชนะเกมอะไรต่างๆเนี่ยมันคือเป้าหมายหลักของเรานะเว้ยนะ แล้วมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องจดจำไว้ในหัวสมองนะจำไว้ให้ดีเนี่ย ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรคือเราจะเปลี่ยนทำไมล่ะเพื่อนนะ เราไม่อยากที่จะชนะกันเหรอเนี่ย แต่ในขณะที่คุณเนี่ยไม่พยายามที่จะสื่อสารกับเพื่อนนะแล้วก็ระหว่างแข่งเนี่ยคือเนี่ย คุณไม่พยายามคิดบ้างเหรอว่าแต่ละคนเนี่ยพยายามที่จะเม้มเพื่อที่จะเก็บผลลัพธ์ที่ดีขนาดไหนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องปล่อยข่าวลือได้แล้วเกี่ยวกับเรื่องของ coaching staff เนี่ย แล้วก็ ทุกๆคนในสังกัดเนี่ยมีครอบครัวที่ต้อง support นะ มีครอบครัวที่ต้องดูแล แล้วก็มีความกดดัน อ๋ออาควาเนาะ แต่ควา อ๋อเขาเรียกชื่อนี้แล้วอ่ะโอเค ทุกๆคนมีภาระของตัวเองแล้วกันนะครับ อ่า แปลสั้นๆ มีความกดดันในชีวิตอยู่แล้วนะ ทุกๆคนเนี่ยพยายามที่จะทำงานของตัวเองไป ทำไมคุณพยายามที่จะมาพังชีวิตคนอื่น นะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน และหวังว่าจะได้เห็นคุณในการแข่ง แต่บอกก่อนนะครับ ย้อนมาตั้งแต่ช่วง ต้นของเอ่อ kick off นะครับ ถ้าเราไล่ในหลายๆ option เนี่ย มันไม่ใช่ EDG ที่มีปัญหาทีมแรกนะ อย่าลืมว่าเราเห็นทั้ง ลอสซี่ เราเห็นทั้ง เวอร์โน สิ่งที่ต่างกันคือท้ายที่สุดแล้วสองคนเนี่ยไม่มีใครรู้แบบชัดเจนนะครับว่า เหตุผลที่สองคนอ่าสองเคสของสองคนเนี่ยแตกหักกันกับสังกัดมันเป็นยังไง โดยเฉพาะลอสซี่ ลอสซี่ตอนแถลงออกจาก Cloud ไนน์ปุ๊บ ค่อนข้างที่จะ วาง paragraph ในแบบที่เน้นชัดเจนว่าอย่าโจมตี Cloud ไนน์ หรืออะไรแบบนั้น ถ้าจำกันได้